บัตรคนจนรับเงินอีกเดือนเมษายนนี้ กลุ่มไหนที่อยู่ในบัตรคนจนเตรียมรับเงินได้รับเงินสูงสุดถึงห้าร้อยบาท รับเป็นเงินสดกดใช้ได้ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิป ข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีของกลุ่มผู้สูงอายุมีเฮ เตรียมรับเงินในเดือนเมษายนนี้ รับสูงสุดคนละ ห้าร้อยบาทขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากแฟนเพจ Facebook สำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เตรียมรับเงินสงเคราะห์ได้เลยค่ะ ซึ่งเป็นเงินสงเคราะห์ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะจ่ายงวดแรกปลายเดือนเมษายนนี้ ซึ่งเป็นการจ่ายเงินสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปลายเดือนเมษายนนี้นะคะ ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สำหรับบัตร สามร้อย จะได้รับคนละ ห้าร้อย บาท บัตร สองร้อย ท่านจะได้รับ สองร้อยห้าสิบ บาท และสำหรับในงวดต่อๆไปนะคะ ก็จะจ่ายเป็นรายเดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกันยายน หกห้า บัตร สามร้อย จะได้รับเดือนละ หนึ่งร้อย บัตร สองร้อย จะได้รับ ห้าสิบ บาท โดยกรมบัญชีกลางนะคะ จะโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกเดือน ต่อไปซึ่งเงินนี้สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้และก็สามารถทบไปใช้ในเดือนถัดไปได้ด้วย ก็ขอแสดงความยินดีกับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย จากที่พ่อแม่พี่น้องหลายท่านนะคะ สอบถามกันเข้ามาว่าเงินส่วนนี้หายไปไหน ล่าสุดนะคะ ก็ได้อนุมัติจ่ายแล้ว ปลายเดือนเมษายนนี้รับกันก่อนและก็รับย้อนหลังตั้งแต่ตุลาคมถึงกุมภาพันธ์พ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะ ที่ดูแลผู้สูงอายุในกลุ่มนี้อยู่ ได้รับสิทธิ์ก็อย่าลืมนะคะ เช็คสิทธิ์ของท่านได้ เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปเช็คได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย ว่ามีเงินเข้าหรือไม่ ทางช่องจะรีบอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่อไปนะคะว่า เงินจะเข้าวันที่เท่าไหร่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ